ยักษ์คลองเจริญ สวัสดีครับ FC ทุกท่าน
ค่ะอ้ายโก้พอดีมี FC คอมเมนต์มาถามหลายคนมากเลย ว่าอ้ายมีวิธีการเบิ่งเพศหนูจั่งใด ตัวผู้เบิ่งจั่งใด ตัวแม่เบิ่งจั่งใด อ้ายพอสิมีวิธีบอกบ่
ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพามาแนะนำเบิ่งพร้อมแล้วครับมื้อนี้ครับ ส่วนมากกัน คนเลี้ยงใหม่ครับสำหรับมือใหม่ที่ว่าเลี้ยงหนูอาจสิบ่ทันรู้เพศหนูครับ เดือนหนึ่งอาจสิเบิ่งยากแหน่ แต่ว่าสำหรับผมนี่2 เดือนนี่ก็สิเบิ่งชัดเจนแล้วคันสำหรับผมว่า แต่ว่าเดือนหนึ่งนี่อาจสิเบิ่งยากแหน่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งครับ
ค่ะ อืมโอเค
สิพามาเบิ่งหนู2 เดือนครึ่งครับ
2 เดือนนี่คือสิเห็นชัดแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นครับ2 เดือนครึ่ง
ไสน้อ
สิพาเบิ่งเพศเมียก่อน
ตัวแม่อ้วนๆเลยเนาะ
ไอ้น้อ มาจับแหน่ นี่แหละครับคัน เบิ่งเพศเมียครับคันเพศเมียก็สิตรงนี้จะรูหนึ่งครับ นี่เบิ่งง่ายๆเลยครับ คัน2 เดือนขึ้นแล้วมันสิเบิ่งง่ายครับนี่ อันนี้คือ
ที่มันเป็นนูนๆขึ้นนี่บ่คะ
แม่นะครับ นี่แหละครับเพศเมีย แต่ว่าตัวนี้ก็สิเป็นอีกรูหนึ่งครับนี่เป็นรูทายเขานี่บางคนสำหรับมือใหม่แล้วก็อาจสิบ่ทันรู้จักครับว่าเพศเมียเป็นจั่งใด ผมก็พอเบิ่งได้อยู่ครับ2 เดือน แต่ว่าคันเดือนหนึ่งคันบ่เซียนอีหลีก็เบิ่งยากอยู่ครับ เพศผู้ครับสิพามาเบิ่งเพศผู้ แม่นบ่ นี่ครับสังเกตง่ายๆครับเพศผู้ครับ อันนี้ก็สิเป็นเกี้ยวของเพิ่นครับเกี้ยวอยู่ล่างครับ เทิงๆสิมีเป็นรูไทยเพิ่นครับนี่ สังเกตเบิ่งง่ายครับรูไทยเพิ่นจะอยู่นี่ครับ อันนี้จะเป็นเกี้ยวเพิ่นครับนี่ จะบ่มี2รูคือตัวเมียครับจะมีรูเดียวครับอยู่ติดหางเลยครับสังเกตได้ง่ายครับ สำหรับ FC ที่คอมเมนต์มาครับเบิ่งง่ายๆครับมื้อนี้ผมมาตอบคำถามให้แล้วครับ
คันผู้ใดสนใจก็ถามเข้ามาได้เนาะ
แม่นครับคันสนใจก็โทรมาสอบถามได้คันผู้ใดอยากลงหนูก็สอบถามได้ครับ มีหนูให้ลงให้พร้อมครับ ลงท่อไว้แล้วก็เอาหนูไปส่งให้ลงเรียบร้อยครับ
หนูพร้อมผสมเลยเนาะจ้ะ
แม่น ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ8-9 ขีดครับต่อตัว
ตัวผู้บ่จ้ะ
แม่น หนูผมหนูเชื่องครับหนูกินนม นี่แหละครับหนูผม
หนูลูกป้อนเนาะ
ครับหนูลูกป้อนก็สิเชื่องแหน่ ถามว่ามีเทคนิคบ่เฮ็ดให้หนูเชื่องผมก็มีอยู่ครับ
เทคนิคจั่งใดบอกได้บ่ฮึ
นี่ไงครับ นี่ไงครับ ตั้งอยู่นี่ไงครับ นี่ครับเทคนิคของผม
ว้า
นี่
แลตตาซอยถั่วเหลืองเลยเนาะ
แมนของแสบของหนูเลยครับ
กองใหญ่
จับออกมา1 เดือน
1 เดือนนี่คือป้อนเลยบ่คะ
แมนจับออกมาหนึ่งเดือนนี่เพิ่นสิยังสิหิวนมอยู่ช่วงนั้นเพราะว่าจับออกมาจากแม่เพิ่น ก็ใส่แลคตาซอยตัวนี้แหละครับ เสริมให้เพิ่นครับ บ่ต้องเสริมด่วนครับ ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็ เซาให้กินได้เลยครับบัดนี้เพิ่นก็กินซุมหัวอาหาร ซุมมันซุมข้าวโพดอาหารเสริมเพิ่นครับ
คือกินได้คือหนูใหญ่เลยเนาะ
ตัวนี้ก็ แม่นแม่นแม่น คันสำหรับมือใหม่คันอยากได้หนูคันอยากให้หนูเชื่องคือหนูผมก็ ทดลองเบิ่งก็ได้ครับหนูผม บ่มีให้ครับ เชื่องทุกตัวครับ จับได้ทุกตัว นี่จับได้ทุกตัวเลยหนูผมคันท่านไหนสนใจอยากได้หนูเชื่อง สนใจพ่อพันธุ์สนใจแม่พันธุ์ ก็ให้โทรหรือว่าสอบถามเขามาได้ครับ ติดต่อ ได้ที่ เบอร์โทรด้านล่างนี่เด้อครับเด้อผมสิถิ่มเบอร์โทรไว้ด้านล่างเด้อคันผู้ใดสนใจอยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนู ก็ให้ติดต่อเขามาได้เลยครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณหลายๆก็มาตอบ คอมเมนต์ FC ให้เนาะ
ครับ
เทื่อหน้าสงสัยอิหยังมาก็เม้นเข้ามาได้นะคะ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผมยินดีครับ
สวัสดีค่ะ